Good morning เพิ่งอาบน้ำเสร็จ เฮ้ย เมื่อคืนเสียงดังมาก ปาร์ตี้อะไรก็ไม่รู้ โคตรดังเลย โอเค ต่อไปเดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วก็ขึ้นเรือกลับไปฝั่งที่ตราดนะคะ วันนี้จะเที่ยวที่ตราด คืนกุญแจค่ะ
โอ้ลืมเอาไป ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
รู้จักแล้วนั่งเลย
นั่งอันนี้ มื้อเช้าที่ร้านเจ๊กลอยนะคะ กับข้าวหมูสับไข่ดาว มาแก้ตัวเมื่อคืนนี้ จอดรถเอาไว้นะคะ รอเรือลำต่อไป ลำนี้น่าจะไม่พอ
มีที่ให้พักแต่แม่งเดินไกลโคตรไกลเลย
บายบายเกาะช้าง บายบาย ถึงฝั่งแล้วค่ะ เลี้ยวหัว ตอนเรามาแล้วก็มาทางนี้นะป๊า เลย โอเค แล้วกำลังจะไปไหนครับ
หาดทรายดำครับ
ไปทำอะไร
ไปเอาทรายมาเลี้ยงปลาซะหน่อยใส่ตู้ปลา
<laughs> วิ่ง ถึงแล้วค่ะ ไป
สวัสดีก็ถ่ายเข้าไปเลย
โคตรไกล ยังไม่ถึงทรายดำอีกเหรอ
โอ้500 เมตรไม่ได้เล่นนะ พอๆกับเมื่อคืนนี้เดินไปดูอ่ะดูไกล
เฮ้ยไปได้ยินเสียงน้ำทะเล เฮ้ย ใกล้จะถึงแล้ว
อ่ะลงอ่ะ
เชียร์แล้วไง
ไปหลัง
ทำไมตอนขึ้นมันไม่ง่ายเหมือนตอนลงวะ
ถ่ายน้ำหนักไว้ที่ขา
เหงื่อออกเลยอะ
เหยียบข้างเดียวเหยียบข้างเดียวข้างขวา แล้วก็ลงมา ลงมาลึกที่สุด อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มาลงมา บาย
ปีนได้เล่นได้เลยสนุกเลย ไม่เหนียวนึบเลย ไม่มีลื่น ลื่นได้ไง
ถึงหาดทรายดำแล้วนะคะ เราจะลอง เหมือนที่อยู่ในตู้ปลา
โอ้พูดมา
เหมือนที่อยู่ในตู้ปลาที่ร้านเลยอะ
เอาใส่ปากไปกำหนึ่งไป อ่ะอาปาก
อ่ะช็อกโกแลตป๊าป๊ากินไหม
อาปากอาปากดิ
ไม่เอา
อาปากแล้วใส่ปาก
ไม่เอา วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
ตรงนี้ยังไม่สวยนะมันอยู่ที่หนึ่งนะ น่าจะที่นี่แหละที่เป็นรากอย่างเงี้ยมันเป็นรากเตี้ยๆแล้วแม่งรากใหญ่ๆนะวิ่งนะโอ้โหโคตรสวยเลย เหมือนกับหลุดเข้าไปใน อะไรไอเมืองปีศาจ
เป็นไงครับ ได้ทรายกลับมาไหม
ไม่ได้ตรวจอะ
ทำไม
อดเลย
ขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 3148
ตู้ปลาที่บ้านก็มีเยอะแล้ว
ไม่มีเลยมาเอาที่นี่มันตรวจอดเลย
เอาเหรอ <laughs>
ค้นเลย เอาไว้ไหน
อู้เพียบเลยอ่ะ ก็ต้องอย่างนี้สิ
เอาไปไหนครับ นี่ไง สวัสดีครับ นี่เราเล่นคอนเสิร์ตป่ะ
เฮ้ยเฟี้ยวป้า
อันเนี้ยคือขาเนี่ยมันสามารถยืดได้
โอเค
อ๋อ
แจ๋ว
ใหญ่เกินไปใช่ไหมคะบี
ดังนั้นผมไม่ต้องไปเดินฟ้าโนนแล้ว
หา
ปรับตรงนี้เลย
ไม่ใช่หมายถึงปีกหมวกใหญ่กว่านี้
หมายถึงว่าปีกแล้วฝั่งนู้นมันมีให้เลือกหลายแบบนะเวลากดค่อยๆกดมันก็ยืด
เออ
พอดีรูปศีรษะ
อันนี้ป๊าป๊าถือไม้พายปุ๊บใช่เลย
ใช่เลยอะไรจับเรือ
เจ้าเรือเมื่อวาน
จะเรือไม่เล็กไปเหรอคะ จะเรือต้องอีกรุ่นหนึ่งบังหลังด้วย
อย่างนี้ใบเท่าไหร่ครับ
ฝั่งนี้130ค่ะแต่ยกเว้นเรื่องนี้100เดียว
อืม ก็ไม่แพงอันนี้ไม่ได้เคลือบ
อืม
อันนี้ต้องใช้เชือกไม่ค่ะนี่เป็นใบลาน
เอ้ยใน
ไปลาน
ทั้งหมดตรงเนี้ยหมู่บ้านเนี้ยมีอะไรน่าเที่ยวมาก
มีอะไรน่าเที่ยวเหรอคะจุดเด่น เกี่ยวกับสินค้าก็คือเงาะไปจากเป็นจุดเด่นเลย
แล้วก็อย่างอื่นกัน
แล้วก็สถานที่มันก็จะมีที่ทำเป็นแลนด์มาร์คสะพานข้ามคลองน้ำเชี่ยวค่ะที่เป็นสูงมากๆเป็นตึกสองสามชั้นแล้วก็จะมี
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าเข้าใจ
วิถีชุมชน
อืม
มีวิถีชุมชนมีไทยพุทธไทยมุสลิมไทยจีน
ขอบคุณค่
สาม
เนี่ยเอาไปปัก
ะ
วัฒนธรรม
ที่สนามลูก
ค่ะ
เอาไปปักที่สนาม อะไรบ้าง
เดี๋ยวตาม ไปให้ด้วยนะ
นี่คือข้าวผัดน้ำพริกเกลือนะคะนี่ กุ้งกรอบ นี่ก๋วยเตี๋ยวผัดกั้ง บะหมี่เย็นตาโฟทะเลรวมนะคะ กำลังจะไปน้ำตกผิว
แล้วที่นี่มาคุ้มนะจ่ายนะ เอาน้ำมาป่ะ
อยู่ในกระเป๋า
กี่ขวด
ขวดหนึ่ง
ครึ่งขวด
ขวดเต็ม ขวดที่ได้มาจากปั๊มแก๊สน่ะ ป๊าป๊าระวังนะ <laughs>
ปลาไม่ต่อนเลยวะ เออเห็นปลาอยู่ตรงตีนพอดีเลย นะกูไม่ได้จะถ่ายจะลงแล้ว พอละพอละ จะลงแล้ว ได้แต่กูไม่เสี่ยง ได้แต่กูไม่เสี่ยง
อะไรอ่ะ
ตอนนี้อิงกับป๊าป๊ามาน้ำตกพลิ้วนะครับ
คุณตอนชัย เดี๋ยวเอาทรงแดกคูล่าก่อน ทรงเขาแดกคูล่า
โอเค
เอาใหม่เอาใหม่
เชฟ
ทรงบิทเทิล ทรงบิทเทิลนะเอายังทรงแดกคูล่า
ไป
ทรงแดกคูล่า ไปชะลอเล่นน้ำตรงนี้ได้
เป็นไงบ้าง
เยี่ยมเลย
ไม่ลงไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ลงไม่ได้เลย
น้ำเย็นมากปลาตอด หนักมาก
เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเนี่ย
อ้าว
นอนเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ มีดาวตรงน้ำเงินนะนี่สวยใหญ่
อืม บ๊ายบายน้ำตกพลิ้ว นี่
กินที่นี่
อันนี้เราถึงชุมชนเก่านะคะที่จันทบุรี
ตาจรวด
นี่ไงไอติมจรวด
เนี่ยชอบซื้อตรงนี้ ต้องซื้อตรงนี้
ป้าเลือกรถก่อน
บลูเบอรี่ข้าวโพดมะนาว ลอดช่องชาเย็น มะนาวส้มถั่วดำนม
เป็นแท่งเหรอ
นมกับเบื้องนี่คืออะไร
มันจะเคลือบชาข้างนอกเป็นนมข้างใน
อ๋อ
ได้เอามา ยังไม่จ่ายตังค์นะ กินเรื่อยๆจนอิ่มแล้วก็จ่าย
<laughs> เอาอะไรดีอุ้ยเหรอโอ้เกือบอดแล้วไม่ล่ะป้า
อุ้ย ก็อร่อยดิ
เอาชาเย็นค่ะ ขอบคุณค่ะ ถึงที่พักแล้วค่ะ วังปารีสอร์ท บ้าน
ถูกโคตร
400 บาทหนึ่งคืนได้บ้านหนึ่งหลัง
เด็ดพริก
นี่อันนี้
อะไร
ดัง
เป็นจริงอ่ะ
ตอนแรกไม่หิวอ่ะ แต่พอหิวเท่านั้นแหละหิวเลยอ่ะป๊า
หิวเลย
กินแม่งหมดเลยดอกไม้ก็กิน
อันนี้ก็น่าจะทะลุไปเมื่อกี้นี้
เอองั้นไปดู
อันนี้แม่งหัวโขกกระทะต้มต้มต้ม
ป้าเข้าซอยนี้
ได้ยินหัวโขกกระทะป่ะ
โอ้เพียบเลยอ่ะ
ถือว่าแพงนะ150ไม่แพงนะตัวละ20นะ
อืม
เรากิน
ตลาดน้ำพุนะคะมากินสตรีทฟู้ด
ตลาดน้ำพุ มากินซีฟู้ดแต่ไม่ถ่ายรูปซีฟู้ด
จามเลยครับถึงกับจามอันนี้คือต้มยำกุ้ง รสชาติไม่เหมือนในกรุงเทพเลย อร่อยอ่ะ ชิมชิม
แบบนี้อร่อย
อืม อืมผัดผักบุ้งอร่อย ให้ทายเท่าไหร่ปะ
40 30 บาท
30แหนงหมูกรอบไข่เยี่ยวม้าไข่เค็มหอยลาย
เพราะเรา
10 บาทค่ะนี่คือวุ้นตาแมว นะ
จิ้มยากนะ
วุ้นตาแมวนะครับ ไปครับกินเลยปะกินเลย
ก็แปลกๆอ่ะอร่อยอ่ะแปลกๆจากกรุงเทพ ข้างในมันเหมือนไข่แดง
โอเคกินมั่ง กลับที่พัก วันนี้นอนเร็วดีกว่า
ตอนแรกอีกมันบอก
ไปแล้วจ้ะฝันดีจ้ะบ๊ายบาย